ให้ดู ตลาดครับตลาด ดีครับ ก็ส่วนมากทางนี้ก็เป็นตลาดแรงงาน พระประแดงพระประแดงก็คือน่าจะ เดี๋ยว <laughs> เนี่ย แต่แต่มีมีไม่ครบที่เหมือนผม
แปดเก้าแปดเก้าเลยจ้า
เดี๋ยวจะ พาเดินไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวได้จ้า ยาดม สมุนไพร
สามตัวร้อย ทางนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้า
ยานวด น้ำผึ้งดอกไม้ป่าน้ำผึ้งเดือนห้า
นี่เสื้อผ้า น้ำหอม ปักอย่างอย่างเยอะเลยคนอย่างเยอะเลย ร้านนี้รองเท้า คู่ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ดูตลาดดูตลาดคนเยอะมากตลาด เดี๋ยวนะเดินเข้าข้างในหนักกว่านี้แต่ส่วนมากมีแต่พม่านะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่พระประแดงนะ ครับ <laughs> คนเยอะมาก คนเยอะหลายครับ ไม่มีใครถ่ายคลิปนอกจากเราคนเดียว เขาก็คงเห็นเป็นเรื่องแปลกฮะ เดี๋ยวออกจากโซนเสื้อผ้ากระเป๋าก็จะเป็นของกินละ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ครับ <laughs>
เหมือนในฟ้า
ส่วนโซนนี้จะเป็นของของกินนะครับ
ล้นเกินพอสองเรายั่วเย้าพนอมกันกับกับ ร่างกาย
คนคนเยอะมาก
ตาลมฝันใฝ่สุขใจเป็นกาย
คนบักอย่างหลาย ไก่ย่างไม้ละห้าบาทนะฮะ <laughs> ขอจับดูหน่อยได้ไหม เอาเอาพูดจริงนะครับ เคย ผมก็ไม่เคยเห็นนะไม้ละห้าบาทนี้ มันก็มีเยอะแยะแหละครับ แต่เขาทำน่ารักกลัวจะได้แต่ละไม้เอา ดูดูดู พระประแดงอาเขตครับจุดนี้ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกคนเยอะมาก คนหลายคนหลายตลาด ขายของน่ารวย ข้าวโพดครับ ผมจะถือไปด้วยหรือผมจะกลับมาเอาใหม่
คนไหมคะตะวันร้ายจ้า
จานเท่าไหร่ครับ
จานนี้ห้าบาทครับผม
อ่า เอายังไงดีล่ะ เอาอันนี้ก็ได้ เอามันได้สองหรือยังไง เอานี้ก็ได้ ไม่ใส่เกลือ
คนไหมคะตะวันร้ายจ้า
สวัสดีครับ
นี่ครับผม ขอบคุณมากครับ
ยี่สิบห้าว่างั้นครับ ต้มไปด้วยขายไปด้วย ขายดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมก็ไม่เคยมาเดินตลาด
ขอบคุณนะคะตะวันร้ายเจอ
อันเนี้ย ผมจะไปทางไหนดีอะ
ห้าบาทครับพี่ชุบเกลือไหมครับ
ก็หิ้วก็หนักครับ ถ้าไม่หิ้วก็ขี้เกียจเดินกลับ บักยางหลายเลยครับคนพี่น้อง นี่น้ำพริก ถุงยี่สิบห้า
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเองเห็นไหมครับ
ยี่สิบบาทก็อิ่มได้
ผักนี้กำเท่าไหร่
สามกรัมยี่สิบรวมกันได้
อ่าอันนี้อันนี้พี่ที่ผมถามมาผมไปเที่ยวปอยเปตมา เขาเขาใส่กล่องกล่องอาหารนะกล่องหนึ่งก็คิดเก้าสิบบาทเฉพาะผักนะ
ไม่ใช่หนูของหนูขายแบบนี้อยู่แล้ว
ไอ้ไอ้ใช่พูดพูดให้ฟังว่าของเรามันถูกกว่ากัน <laughs> เนี่ยเนี่ย
อ๋อ เออเอา อันนี้
ใส่เฉพาะผักอะเก้าสิบบาทนะ เขาให้หยิบหยิบเลือกเลือกใส่กล่องโฟม
อันนี้มันรวมได้หมดจ้ะ
<laughs>
แต่ถ้าอย่างนี้เป็นขีดขีดละสิบบาทรวมได้หมด
ครับ
แต่เป็นกำกำสามกำยี่
อันนี้ที่พูดให้ฟังคือของเราถูกกว่าเยอะนะ อันนี้เขาก็ขายสี่สิบบาท
ยี่สิบ
ไม่ทางโน้นนะ <laughs> ยังไม่จบ ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเนาะ นะผม จะเดินล็อกไหนดีอะ <laughs> ว้าวคนเยอะมาก
ร้อนทอด
ของกินนะครับอันนี้ของกิน <laughs>
เดี๋ยวทานอร่อยนะพี่สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ผมคิดถูกหรือคิดผิดไม่รู้เขาโพดมาก่อนผมน่าจะเดินดูก่อนหนัก
ที่ตรงนี้
นี่สลัด ขนม <laughs> อันนั้นปั่น ของขายเยอะก็ของเลือกเยอะลูกค้าก็เยอะครับ เนี่ยอันนี้จะให้ดู แบบรอบๆ อันนี้ไก่ เคยเห็นแต่รถติดตรงนี้คนติดครับ ของขายหลายคัก พี่สาครนะพี่สาครสวัสดีครับ นั่นนั่นไหม ผมก็ว่าผมพลาดอะไรไม่มา เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะตามล็อกครับ อันนี้ก็น่ารักดี <laughs> อ่า กระทะละอันกระทะละอันไปเรื่อยๆ ตายละ คนมาหลายแท้ ทุเรียนร้อยยี่สิบบาท ถูกหรือแพงไม่แน่ใจ เราไม่ใช่ขากินทุเรียน ร้อยยี่สิบบาทเองร้อยสี่สิบบาท
ของดีมีคุณภาพเราขายกันในราคาสิบบาทครับสิบบาทเท่านั้น
ขายดีด้วย
ลงไป ก่อนนะครับไม่มาก็ไม่รู้จะว่ายังไงของแบบนี้มีให้ซื้อกันมากมายนะครับ
อื้อหือ คนบักอย่างอย่างเยอะเลย
ห้า ใหญ่ห้าร้อย บาทนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับมีอย.มาตรฐานอุตสาหกรรมทุกขวด
จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีครับ
ล้างจานไว้กับหม้อ กระทะ เหล็กปิ้งเหล็กย่างทุกอย่างสิบบาทสิบบาทครับ
<laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs>
แรงซักผ้าถูผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มแปรงขัดห้องน้ำแปรงล้างขวดไม้จิ้มฟัน
อันนี้ปลาหมึกครับ
นี่ก็ขายกันสิบบาทครับแปรงสีฟันสามด้ามสิบบาทจุกนม
เพราะบางบางเจ้าก็ดีมาก บางเจ้าก็ได้นั่งโซนอาหารคนเดินเยอะมาก
สายเอวีหูฟังซาวเบ้าก๊อกน้ำสายยางรัดของไม้ตะเกียบไม้แขวนผ้าแบบลวดแบบพลาสติกของเด็กของผู้ใหญ่ขายกันเพียงมัดละสิบบาท
ผมจะให้ดูไปแบบ
ลองนึกไปถึงของที่บ้านของท่านนะครับว่า
ยาวๆ
อะไรขาดอะไรยังไม่มีนะครับก็มาซื้อกันได้ที่นี่ขายกันในราคาเพียง
ทางนี้ทางนี้จะเป็นโซนอะไรอะ
สิบบาทครับ จอใส่รีโมทที่จับตู้เย็น
<laughs> ของใช้แล้วครับเดี๋ยวผมพาไปเดินอาหารใหม่
ขอที่ผ้าหนัง ยาหม่องไฟแช็ก ก็ฆ่ามดฆ่าแมลงสามแท่งสิบบาทสิบบาทนะครับตามกระแสเสียงมากันเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับกระแสเสียงที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้านหน้าก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังขายสินค้าราคาถูกสิบบาทของดีมีคุณภาพขายกันสิบบาทเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องเครื่องมือช่างเราก็มีไขควงตอกไขควงสลับหัวค้อนจีนสลับเม็ดกุญแจปากตายมือจับประตูหน้าต่างตู้อบเย็นตู้ปรับนาฬิกาล็อกตัวควายขายกันชิ้นละสิบบาทนะครับ
เพราะผมก็ยังเอาเอาไม่หมด ลูกชิ้น คนครับคน
คณะพลาสติกอย่างดีค่าใส่ขอและอื่นๆมากมายนะครับ
ของพี่ให้ดูไง
รับประกันไม่หมดแน่นอน
คนติดครับ
ก่อนนะครับแบบทุกอย่างสิบบาทสิบบาทสิบบาทอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านท้ายห้องน้ำห้องนอนอุปกรณ์เครื่องมือ
ต้มต้มปลาร้า ใส่อันนี้ทอดไข่ปลาหมึก <laughs> บางบางล็อกก็โล่งบางล็อกก็คนเดินแทบไม่ได้
ค่ะถูกแล้วเหรอลูก
ซื้อซื้ออันนี้สักถุงเนี่ยถุงเท่าไหร่
หนูกินอะไรไหมอะลูก
อ่าผมขี้เกียจเดินกลับมาผมจะซื้อไปเลยฮะไม่เป็นไรเอาในถุงนี้แหละ ไส้กรอกนะแหนมโคราชแหนม
เอาร้อนๆให้นะ
ไม่เป็นไรครับ พอพี่ให้ร้อนกว่าผมจะกินก็คงเย็นอยู่ดี <laughs> โอ้พอแล้วอันนั้นไม่ต้องใส่แล้วครับ ไว้ให้คนอื่น
ไม่ ไม่ค่อยได้เจอพี่นานเลยนะ
นะ
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอพี่นานเลยนะไม่ไม่ค่อยได้เห็นเดินเลยนะ
ผมไม่เคยมาเดินนี่ครับ
โอ้
ผมมาครั้งแรกผมอยู่รังสิตครับ
มันจะมีจะมีคนคนหนึ่งที่เดินถือแบบเนี้ย
เหรอ ยูทูบ วะ อันนี้อันนี้ก็แปลก แปลกสำหรับผมเขาก็ไม่แปลกหรอก ขนมครก ยา <laughs> เป็นสาวว่ามาแซว <laughs> ปุ่งอ่ะหมู มาไกลวันนี้ถ้ายังมีคนรู้จักก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว <laughs> ไอ้ทรงเครื่องครับ ใส่กุ้งเต้นนะ อย่างเดือดนะ ลูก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  นี่กระเพาะปลา อ๋อ ทางโน้นเป็นโซนเสื้อผ้าผมผมจะไม่เดินนะครับผมผมจะเดินแต่โซนอาหาร อ่าดูอาหารมันน่ากินดูปลาเผาทางนี้ตัวละ เนี่ยครับตัวละหกสิบบาทเองนะ ชุดละหกสิบบาทเอง <laughs> โอ้ ตัวใหญ่ก็แปดสิบอย่างใหญ่เลย ไปครับ ตลาดใหญ่มากคนเยอะมาก อ่าแถวนี้เป็นดินแดนโรงงานอยู่แล้วครับ ต่างชาติเยอะอยู่แล้ว เป้าหมายที่ผมจะมาดู อยู่ข้างหน้าดูนะครับ จะพาเดินเลาะเลาะ โอ้ทุเรียนทางนี้ก็ยังเยอะ ไม่ โอ้ไก่ทอดรอลุมกันเลย ทางหมาล่า ดูคนครับดูคน <laughs> อย่างกับงานบุญเลยอ่ะดูคนเขาเดินนะ ตลาดนัดบางกอก ครับ สุดยอดเนี่ย อ๋อโทษครับประมาณห้าสิบ ปลาเผาอะ อะไร ขายถูกมาก โทษนะครับขนมเค้กครับ ขายน้ำ ปลาดุกต้มปลาร้า ลำเพลินโชว์เดี๋ยวตอนสาวน้อยลำเพลินโชว์ผมจะไลฟ์สดทาง ช่อง หมอลำดังออนทัวร์ขอบคุณนะครับพี่เจ เดี๋ยวอาอาจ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 จะหยุดแล้วครับ <laughs> อาจอาจจะพอเดี๋ยวจะเดินไปซื้อของแล้วก็อาจจะหยุดเลย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอดูหมอลำด้วยกันครับ